สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวแม่นวยจะมาชวนทำหมวกอีโม่งแบบง่ายๆกันนะคะ วันนี้จะใช้เป็นผ้าขาวม้านะคะ เดี๋ยวเราจะเอาสองชิ้นเนี้ย เย็บให้รอบเลยค่ะ ประมาณหนึ่งตีนผี อ่า ตรงนี้นะคะ เราจะเว้นไว้นะคะ อยู่ที่ประมาณสามนิ้วเนาะ ย้ำก่อน อ่ะ อืม ก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ ตรงนี้ที่เว้นไว้นะคะ แบบนี้นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นชิ้นหน้านะคะ ชิ้นหน้าเนี่ยเราจะมีช่วงเว้าของใบหน้านะคะเนาะอยู่ที่ประมาณแปดเซนติเมตรนะคะ ตรงนี้นะ เราจะตัดตามวงกลมนี้เลยนะคะอ่าให้ตัดเล็กกว่านี้หน่อยนึงเนาะถ้าใครไม่ทำอย่างแม่นวยเนาะตัดแบบนี้แล้วประกอบได้เลยอ่าแล้วก็เก็บขอบพับเอาแบบนี้ก็ได้นะคะ เย็บขอบไปเนาะแต่ว่าอันนี้นะคะแม่นวยตัดใหญ่ไปแล้วแม่นวยจะเสริมตัวนี้จะเป็นขอบหน้านะ นี่อันยาวๆตัวนี้นะคะ เป็นขอบด้านหน้าเนาะ เราก็จะวางนะคะ เอาแค่หนึ่งเซนติเมตรนะคะ ที่ว่าแม่นวยพับไว้เนี่ย เนี่ยแบบนี้นะ แม่นวยจะวาง หนึ่งเซน และด้านบนเนี่ยก็หนึ่งเซนนะคะ ประกบกันในลักษณะนี้นะ แล้วเราก็เย็บไปเลยนะคะ กดนะคะ แล้วก็เย็บ แบบนี้ จะเย็บในลักษณะนี้นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ ให้รอบใบหน้ารอบอ่าวงกลมตรงนี้เนาะ เราก็จะเย็บทับไปเลยนะ เนี่ย แบบนี้นะคะ แล้วก็ย้ำ เราจะซ้ำอีกทีนึงก็ได้นะคะ ก็จะได้ขอบหน้าแบบนี้นะ อันนี้เย็บเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปรีดกันค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ก็เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตรงนี้จะเป็นกรอบหน้าเนาะ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ที่ว่าแม่นวยจะเอามาแปะนะ ก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะ จะตัดขนาดเท่ากันเลยเนาะ ตัวนี้ ตรงนี้นะคะ ที่เย็บไว้เดี๋ยวเราจะมาเย็บล็อกไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ตรงนี้เราก็ดัดได้ ใช่ปะ อันนี้พอได้พอพอได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้จะเอาชิ้นหลังมาประกบนะคะ ตัวนี้จะเป็นชิ้นด้านหลังนะคะ ด้านหลังเนี่ยเขาจะมีความใหญ่ จะใหญ่กว่านะคะ นี่นะคะ วางแล้วก็เย็บได้เลย เนี่ยเราจะวางให้ริมผ้าเขาให้เสมอกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นช่วงด้านบนเนาะ อ่า ด้านบน แต่ด้านล่างไม่เป็นไรนะคะ เราสามารถปล่อยชายมันได้ นี่นี่ เราจับอย่างนี้นะ ประกบ ติดลงไปก่อน แล้วก็ช่วงนี้ ติดลงไปยาว แล้วก็ช่วงนี้นะคะ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเย็บค่ะ ริมผ้าให้เสมอกันนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยแบบนี้นะ แล้วเราก็เย็บเลย แต่ด้านล่างเนี้ยไม่เท่ากัน ไม่เป็นไรนะคะ ตรงชายผ้าด้านล่างนะคะ จะเย็บอยู่ประมาณอ่ะ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะคะ วางลงไปนะ แล้วก็เย็บได้เลยนะ ติดเข็มกลัดเข็มหมุดลงไปเนาะ มันจะได้ง่ายสำหรับเรานะคะ เนี่ยวาง ดึงผ้าให้ตึงนะคะ ทั้งข้างบนและข้างล่าง ให้เหลืออ่ะด้านล่างอยู่ที่ประมาณห้าเซน ถึงสิบเซนก็ได้แล้วแต่นะคะ ความชอบของแต่ละเย็บไม่หมดเนาะอยู่ที่สิบเซนติเมตรแล้วเราก็ย้ำตรงนี้ให้เรียบร้อยเนาะเย็บเหมือนกัน จับ ผ้าสองชิ้นนี้ ประกบนะคะทำเหมือนเดิมเลยค่ะ แต่ตรงนี้นะระวังซิปแม่หน่วยจะเย็บอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะคะแล้ววางลงไป แบบนี้นะ แล้วก็ วางทับไปเลยค่ะ เย็บไปเลย หรือถ้าใครกลัวมันไม่อยู่นะ กลัวไม่อยู่นะคะ เรา อ่า ถ้าใครกลัว อ่า ผ้าเขาจะลุ่ยออกเนาะ เป็นผ้าขาวม้าเขาลุ่ยง่าย เราจะมาพับเย็บเด็ด หรือถ้าใครมีจักรโพ้ง เราเอาไปโพ้งค่ะ แต่อย่างแม่นวยจะเย็บ เย็บมือเนาะ เก็บริมผ้าด้วยมือนะคะ เพราะว่าแม่นวยไม่มีจักรโพ้งนะคะ แม่นวยจะเก็บริมผ้าด้วยมือเอา ง่ายดีนะคะ ตรงนี้เวลาเราเย็บมาถึงซิปเนี่ย ให้เอานิ้วของเราเนี่ยดันนะคะ ดันให้เขาเปิดไปฝั่งโน้น อันนี้เราก็เย็บ เพราะว่าเราจะไม่เย็บให้มันโดนซิปนะ นี่ เดี๋ยวมันจะพลาดโดนซิปเนาะ เราก็เขี่ยๆไปหน่อยนะ เขี่ยๆเข้าไปหน่อยนะคะ ตรงนี้ก็ดึงมาเลย แล้วชายผ้านะคะ ตรงนี้เหลืออยู่ที่สิบเซนเหมือนกันนะ สิบเซน แล้วกลับดูถ้าเกิดว่ากลัวเขาไม่เท่ากัน มานี้ ย้ำค่ะให้เรียบร้อยเนาะ เขาจะได้ไม่หลุด อืม พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ กลับผ้าค่ะ เรากลับมาดูผลงานของเราก่อนว่ามันเป็นยังไง เห็นปะ นี่ ก็จะได้ในลักษณะนี้ เห็นเปล่า ทีเนี้ย ตรงเนี้ยเราสามารถเปิดได้นะคะ นี่ แบบนี้นะคะ แบบนี้ แล้วก็รูดเก็บ รูปแบบนี้เสร็จแล้วทีนี้จะมาติดอ่ะแผ่น บนหัวนะคะ ตรงวงกลมนี้นะ ที่ว่าแม่นวยทำเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครคิดว่าแผ่นเนี้ย อ่า ชิ้นนี้นะคะ ใหญ่ ให้เย็บได้ห่างๆนะคะ ให้รอบเลย เย็บให้รอบเลยนะคะ ได้ห่างๆเนาะ ถ้าเกิดว่า ชิ้นนี้เล็ก ชิ้นนี้ใหญ่ เราก็ดึงชิ้นเนี้ย ลูดนะคะ ลูดให้เขาเล็กเท่ากัน แล้วเราก็มาติดเข็มกลัดนะ อ่ะ กรณีถ้าตัวนี้เล็ก ชิ้นนี้ใหญ่ เราจะเย็บชิ้นนี้นะคะ อ่ะ แบบอันนี้ของแม่นวยนะ ของแม่นวยชิ้นนี้จะใหญ่ ชิ้นนี้จะเล็ก ตัวนี้เราไม่ต้องทำอะไรกับเขา ระวางไว้ค่ะ แล้วทีเนี้ยเรามาเก็บบนนี้ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ ตรงเนี้ยเราเริ่มดึงได้เลยนะ เส้นด้านบนนะ เราค่อยๆลูดนะคะ ลูดไป ดึงเส้นด้านบนมาเลย ยุ้มยุ้มเนี่ย เราจะดึงให้เขาย่นในลักษณะนี้ให้พอกันกับ ให้พอดีกับตัวนี้นะคะ แผ่นด้านบนนี่นะ วางลงไปเลย นี้นะคะ จับริมผ้าให้เสมอกันแบบนี้นะคะ แล้วจับประกบ แล้วเย็บเข้ามาอยู่ที่ประมาณหนึ่งเซนติเมตร แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงออก แล้วก็เย็บใหม่ ถึงตรงนี้ ย้ำค่ะ นี่ เย็บเสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะได้ในลักษณะนี้นะ กลับผ้าค่ะ ได้อย่างนี้กลับผ้าออก นี่ อันนี้จะเป็นช่วงหัวนะคะ ด้านบน อันนี้ก็ด้านด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเราสามารถที่จะมาปรับแต่งได้ว่าเราอยากได้แบบไหน ตัวนี้เราก็เปิดเอาแล้วอันนี้เปิดอันนี้ ปล่อย ได้นะคะ หรือเราอยากจะโชว์หน้าเรา เราก็ปล่อย ถ้าเราจะกันแดดแล้วก็มีแมสด้านในด้วยเนาะ เราก็ใส่แมสอันนึง ถ้าเกิดเราอยากให้ปลอดภัยมากกว่านี้เราดึงผ้าตัวนี้ขึ้น แล้วก็ลูดค่ะ ขึ้น อันนี้นะคะก็พลิกออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ตรงนี้เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ช่วงด้านล่างตรงนี้นะคะ ถ้าใครคิดว่ายาวไปเราสามารถตัดออกได้ อันนี้นะคะแม่นวยก็ตัดออกนิดนึง แล้วก็เพิ่มตอนแรกแม่นวยเว้นอยู่ที่ประมาณห้าเซนติเมตรเนาะ ที่กะว่าจะให้มันแสกด้านข้าง แต่ทีนี้แม่นวยเพิ่มนะคะ เป็นที่สิบห้าเซนติเมตร อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะคะ ว่าใครชอบยังไง เนาะ เราอยากแสกหรือไม่แสกหรือเราจะเย็บติดลงมาเลยก็ได้เนาะ อันนี้ก็ตัดออกนะคะ แล้วก็เย็บเก็บให้เรียบร้อยนะคะ ก็เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตรงนี้ด้านล่างนะคะ เก็บเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ด้านบนนะคะ